ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง BOY UGLY CHANNEL นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ เพราะว่า ฝนตกด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นตอนเช้านะครับ ก็คิดว่าเราจะเอาโดรนของเราขึ้นมาบินนะครับ นี่นะครับโดรน SG 908 กันนะครับ 2021 นะครับ นี่นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะเอาโดรนของเรามาบินนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หลังบ้านนะครับ นี่นะครับ เป็นสวนหลังบ้านนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็สภาพลมก็ค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับสำหรับการบินโดรนนะครับ เราก็จะเอามาทดสอบว่า SG 908 กันนะครับของเรานี่นะครับ ว่ามันจะบิน กับลมที่มันสภาพลมอย่างนี้แล้วมันจะบินได้หรือเปล่านะครับ ดูจากใบไม้ด้านหลังนะครับ มันก็ สั่นนิดหนึ่งนะครับ นี่ยัง ไม่สูงมากนะครับ ถ้าลมข้างบนก็น่าจะแรงกว่านี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเอามาทดสอบว่า เวลามันขึ้นไปข้างบนแล้วมันจะ มีการสั่น มีการเอียง มีการยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทดสอบกันเลย หลังจากที่เราเอาโดรนของเราขึ้นบินนะครับนี่นะครับ ก็กลับลงมาเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็มานั่งอยู่ที่เดิมนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นร่มนะครับ แล้วก็มานั่งอยู่ที่เดิมนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า ข้างบนค่อนข้างลมจะแรงนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าสังเกตได้จาก ภาพมันนะครับ ก็คือ โดรนมันเอียงไปอย่างนี้นะครับ เพราะว่าสังเกตจากภาพมัน เส้นตรงของภาพมันเฉียงนะครับ นี่นะครับ ก็เลยว่า ไม่บินนานนะครับ ก็กลัวว่าจะมีปัญหากับโดรนนะครับ เพราะลมค่อนข้างแรงก็กลัว ลมพัดแล้วก็โดรนจะตกนะครับ เราก็เลยบินไม่นานก็คือได้ทดสอบแค่ประมาณ 3 นาทีนะครับ ในการบินนะครับ ก็สังเกตได้ว่าก็ ถ้าลมประมาณขนาดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาวัดกันยังไงนะครับ ดูจากต้นไม้ด้านหลังนะครับ ว่ามันสั่นถ้าลมประมาณนี้ก็สามารถ บินได้นะครับ แต่ก็บินด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าลมแรงกว่านี้ก็คงไม่กล้าบินนะครับ เพราะว่าสังเกตได้ว่าลมมันจะพัดโดรนแล้วมันก็จะถลายด้วยนะครับ มันถลายไปด้านข้างแล้วก็บังคับยากมากนะครับ นี่นะครับก็เราก็ได้ พิสูจน์ให้เห็นเลยนะครับว่าโดรน SG 908 กันนะครับ ถ้าลมในระดับหนึ่งก็คือสามารถบินได้นะครับ แต่ถ้าแรงกว่านี้ก็คงไม่กล้าเอาขึ้นบินนะครับ นี่นะครับ ผลการทดสอบก็เห็นอย่างที่ภาพ วิดีโอที่เราขึ้นมาเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรา BOY UGLY CHANNEL ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ